ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว ไปดู <laughs> เอากระทะไปวางไว้กลางแดด อากาศมันร้อนนะเราทำอาหารที่
ครับ
ใช้แสงแดด
ไปดูกันครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ก็เลยว่าเอากระทะไปวางเบิ่งก่อนนะครับ เพื่อนๆนู่นๆครับเอาวางไว้กลางแจ้งนะครับ
แต่ร้อน
วางไว้กับหินครับ โอ้แต่แดดร้อนโอ้ยร้อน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 
ไม่ใส่รองเท้าอะตากล้อง
โอ้ยร้อนดี โอ้ยเอาโหตอกไข่กันเลยวะเนี่ย
รอไข่
สุดยอดละวัน เอาละครับเพื่อนๆครับ สดๆนะดูซิว่าโอ้โห <laughs> ร้อนจริงๆนะนี่
โอ้
โอ้
ไข่เฮีย
ไข่เฮีย ให้ร้อนจริงๆนะนี่ เอากันนึกว่ามันจะไม่ร้อนขนาดไข่สุกเนาะไข่สุกเลยเนี่ย
ทำบางๆอะ
โอ้
ร้อนมากเลย
โหร้อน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  โอ้ยแดดวันนี้นี่ครับเพื่อนๆครับ เราสามารถจะดาวไข่หรือว่าทำไข่ แผ่กินได้ โอ้ย ร้อนดีๆหรอครับมือนี่โน่นโน่นโน่นครับ ไม่ต้องเปลืองแก๊สไม่ต้องเปลืองถ่านแล้วครับโน่นครับ นี่ครับ
เอา
ใส่กันจะๆครับ นะ โอ้โหร้อนจนไข่สุกอะเพื่อนๆคิดดูดิ โน่นครับ นั่นนะนั่นนะ
ไข่ลาด
เดี๋ยว ร้อนไม่ร้อนแล้วครับนั่นนะสุกอี
เข้าร่มก่อน
สุกอีหลีครับ
เดี๋ยวรอสุกอีกหน่อยเข้าร่มก่อน
โอ้ยเดือดเดือดขนาดนั้นดูดิดูน้ำมันดิครับ ใครบอกว่า40องศาเนี่ยอันนี้มันร้อนมากเกินแล้วเนี่ย
วางไว้นานๆ
โอ้
ทดสอบ
ลองดูครับว่า
ดูผิวเจ้าค่ะ
จะสุกไหมครับโอ้โหอากาศ นะครับเพื่อน
ต้องเข้าร่มก่อนนะ
โอ้ย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อคิดว่ามันตากแดดมันจะได้อยู่ว่าโอ้ยอีหลีครับนี่เพื่อนๆนะหอมๆเลย โอ้
อีกหน่อยอีกหน่อยคนร้อน
โอ้ยร้อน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  อยู่ไม่ได้เลยครับกลางแจ้งเลยครับ โอ้ยนะ ไข่สุกอีหลีครับงาน สุดยอดแล้วครับสุดยอด
เอากินในร่มหรือกินกลางแดด
โอ้แล้วแต่เลยเอามันน่าจะกินได้จริงๆอะไรมันสุกแล้วดิเห็นเลยเนี่ย โอ้โหร้อนร้อนร้อนโอ้กินได้ ใครบอกว่ากระทะตากแดดไม่ร้อนเนี่ยดูแดดเนี่ย โอ้ย โอ้โหนอนครับ กินจะแบบว่าสดๆ <laughs> ร้อนอีหลี โอ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับงานนี้ แดดแห้งจน ทอดไข่สุกครับ
โอ้
ไข่สุกอีหลี หอมเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
วางไว้
ไม่ได้พูดเล่นนี่หอม <laughs> สุก
ร้อนด้ามยังร้อนเลย้
โอ ย
วางไว้นาน
ไม่ต้องเปลืองแก๊สเนาะ
<laughs>
เอา
โอเคค่ะ
โอ้
ไข่เจียว
มีอยู่จริงครับกระทะ
พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์ครับโอ้ครับบ๊ายบายครับโอ้ยไข่หอม
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ต้นครับเอาอีกแล้วครับ มีเป่าครับ